สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราก็มาดูเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมาก ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งคนโสดที่มีคนคุย คนเป็นคู่เป็นครอบครัว แล้วก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก กรณีพิเศษสำหรับมือที่สามนะคะ แล้วก็ความรักโดยรวมของคนทั่วไปนะคะ ว่าจะเป็นไปในรูปแบบใดหรือว่าทิศทางใดนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตอนนี้ไลน์มีปัญหานะคะ ขอให้แอดมาใหม่นะ เพื่อนๆ คนเก่าๆกัลยาณมิตรที่ดีที่เคยเป็นเพื่อนกันมานะคะ ก็ขอให้แอดไลน์กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ พอดีไลน์มีปัญหานะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันซิไพ่ใบแรกของคุณได้สามถ้วย สิบถ้วย สองดาบ อัศวิน ถือถ้วย Magician Temperance หนึ่งไม้เท้า แปดดาบ พระราชาถือดาบ แล้วก็ไพ่สรุปของคุณ The World นะคะ ภาพลักษณ์โดยรวมความรักของคนส่วนใหญ่นะ มองว่าในช่วงนี้อยู่ในระหว่างการตัดสินใจนะคะ คุณและคนรัก มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจร่วมกันอยู่นะ เพราะว่า เห็นไหมภาพไพ่ เหมือนคนสองคนกำลังครุ่นคิดพิจารณานะคะ ว่าจะเอายังไงดี ต้องมีเรื่องตกลงเจรจาต่อรองกันนะคะ หรือไม่ก็ตัดสินใจร่วมกัน บางคนอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งกันอยู่ก็ได้ในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่าย มองว่าอาจจะมีคนหลายคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ดูดีไปหมดนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกอกถูกใจคนรอบข้างนะคะ จะมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น บางคนอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันแล้วก็ได้นะคะ จะพบเจอทางด้านโลกออนไลน์ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันนะคะ จะเป็นคนลักษณะคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติที่จะเข้ามา แล้วก็คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะสำหรับคนโสด ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ความรักของคุณถือว่าจะมีความมั่นคง มีความมั่นคงเข้ามาในชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้นะคะ จะพบเจอคนถูกอกถูกใจใช่เลย ส่วนคนคุยๆหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัว บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลหรือว่าบล็อกกันไว้ก็ได้นะ เพราะว่ามีภาพไพ่เกี่ยวกับความเครียดอึดอัดใจทุกข์ใจ เหมือนกับบล็อกเอาไว้นะคะ แต่ทำอะไรไม่ได้ บางคนอาจจะติดต่อไม่ได้ในช่วงนี้ แล้วก็มีปัญหานะคะ มีความขัดแย้งที่ต้องติดต่อสื่อสารหรือว่าพูดคุยหรือว่าเคลียร์ปัญหากันนะคะ แต่ภาพไพ่โดยรวมมองว่าจะมีการเคลียร์กันได้ด้วยดีนะ จะเคลียร์ปัญหาสะสางได้ด้วยดีนะคะ จะมีความรักที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนหลายๆคนทั้งคนคุยๆแล้วก็คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ เพราะว่าได้ไพ่สิบถ้วยเห็นไหม มองตากันหวานเยิ้มเลยอะ่ะ ในหลายคนอาจจะมีความเข้าใจ มีความห่วงใยรู้สึกที่ดีให้กันนะคะ แล้วก็จะกลับมามีวันที่ดีกันเหมือนเดิมนะคะ บางคนถามว่าจะมีโอกาส return กันไหม บางคนที่มีปัญหากันไป มองว่ายังไงก็มีแน่นอนนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสาร ของคนรักของคุณกลับมา จะได้รับข่าวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีไพ่สองดาบแล้วก็ Magician หมายถึงการติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจานะคะ แล้วก็การ วนกลับมาอีกครั้งนะคะ ของคนรักเก่า คนที่คุณรอคอยอยู่นะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่จะวนเวียนกลับมาอีกครั้งนะคะ มองว่าหลายๆคนยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่นะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ในภาพไพ่ชุดนี้ชาวราศีเมษในหลายๆท่านนะคะ เป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ คนโสดถือว่ามีโอกาสที่ดีเปิดอกเปิดใจได้เลยนะคะ อย่ามัวปิดกั้นตัวเองนะ แต่เนี้ยไปดูเพื่อความชัวร์ แบ่งแยกออกไปเลยว่าคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจในปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไร คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว ความรักเป็นไปในทางไหน แล้วก็คนที่มีปัญหาความรักล่ะ จะมีความรักเป็นรูปแบบใดนะคะ เราก็มาเริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันอยู่นะคะ ตำแหน่งตัวตนของคุณนะ มองว่าคุณกำลังงอนคนรักอยู่หรือเปล่า เห็นไหม เหมือนกับว่าคุณน้อยอกน้อยใจ งอนงอนอยู่เห็นไหมหน้าง้ำหน้างอเลยนะคะ อยากให้คนรักเอาอกเอาใจนะคะ ภาพไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณขาดความอบอุ่น ความขาดความเข้าใจอ่ะ ต้องการความเข้าใจ ต้องการความรักจากคนรักนะ แต่คนรักของคุณอาจจะไม่มีเวลา อาจจะไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ คุณก็เลยน้อยใจแล้วก็งอนงอนเขาอยู่ก็ได้นะคะ ส่วนตัวตนของคนรักคุณ มองว่าเขานิ่งๆนะ บางคนอาจจะคบหาดูใจกับคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ค่อนข้างหนักแน่นมั่นคง แล้วก็มีความซื่อตรง หรือไม่ก็ความรักของเขาเหมือนกับว่าเขาเฉยๆอ่ะ นิ่งๆอยู่กับที่นะคะ ไม่ค่อยหวือหวาสดใสเท่าไหร่ ยังไงคุณก็ต้องทำใจนะ ถ้าบางคนอาจจะชอบคนรักแบบโรแมนติก แต่บอกได้เลยว่าคนรักคุณเขาไม่โรแมนติกนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขานิ่งๆเฉยๆใส่คุณนะ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่ ก็ ก็อาจจะทำให้คุณน้อยใจได้นะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ เสียใจมากมายนะคะ คล้ายๆว่าถูกทอดทิ้ง เพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะ อาจจะถูกคนรักทอดทิ้ง หรือว่า คุณอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างมาก็ได้ ก็เลยเกิดความเสียใจนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าในช่วงนี้คุณมีความทุกข์ทรมานใจนะคะ คล้ายๆล้มทั้งยืนเลยอะ แต่อันนี้มาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณเป็นเช่นไร มองว่าที่เขาไม่สนใจคุณน่ะ เขามุ่งเน้นเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักความรักเป็นรองนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขายังไม่อยากมีความรักในขณะนี้ แต่เขาต้องการทำงานเก็บเงินมากกว่านะคะ เขาอาจจะห่างๆคุณไปก็ได้ในช่วงนี้ คุณก็เลยเสียใจคิดว่าเขาอาจจะมีใครอื่นก็ได้นะคะ หรือไม่ก็คิดว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าเอาใจออกห่างคุณ คุณก็เลยเสียใจน้อยใจแล้วก็งอนงอนเขานะคะ แล้วก็มองว่าไพ่อะเขาค่อนข้างนิ่งๆเฉยๆกับคุณนะคะ เหมือนกับว่า ไม่รู้สึกอะไรเลยนะว่าคุณจะรู้สึกยังไงจะคิดยังไงนะคะ เขาสนใจตัวเองเป็นหลักมากกว่านะ แต่เนี้ยมาดูซิความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าคนรักคุณจะเป็นยังไงคุณก็ยังรักเขานะคะ ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับเขา ยังห่วงใยแล้วก็คล้ายๆว่ามีความรักแท้ให้กับเขาคนนั้นด้วยนะคะ คุณคิดว่าเขาว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ แล้วก็คุณก็รักเขาจนหมดใจนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าความสัมพันธ์ของคนรักคุณเป็นเช่นไร มองว่าเขานิ่งเงียบห่างหายไปนะคะ ไม่อะไรเลยนะคะ ไม่ค่อยห่วงใยหรือว่าอะไรอาวรณ์คุณมากนักนะ มีแต่คุณมากกว่าที่อะไรอาวรณ์เขานะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เหมือนกับว่าเขาพยายามตีตัวออกห่าง หรือไม่ก็เงียบๆไปนะคะ ไม่ติดต่อคุณ คุณก็เลยเหมือนกับว่าล้มทั้งยืนน่ะ มีความเสียใจนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรเข้าใจผิดกันไหม เพราะว่าบางคนอาจจะ อยู่ห่างกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อก็ได้ แล้วก็มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ขอให้ติดต่อกันแล้วก็พูดคุยเจรจานะคะ ความรักจะได้กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ก็เอาใจช่วยให้สู้ๆกันต่อไปนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะ ความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตัวตนของคุณ เหมือนกับว่ามีความฟุ้งซ่านนะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้น หรือไม่ก็อาจจะใช้อารมณ์เป็นใหญ่นะคะ ไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่ หรือ ในช่วงนี้คุณและคนรักอาจจะเข้าใกล้กันไม่ค่อยได้ เข้าใกล้กันทีไร อาจจะมีปัญหากันทุกทีนะคะ มีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าห้าไม้เท้าหมายถึงความขัดแย้ง ละหองและแหงกันนะคะ แล้วก็มีปัญหามีความวุ่นวายนะคะ มีเรื่องขัดใจกัน แต่อันนี้มาดูซิว่าตัวตนของคู่คุณเป็นเช่นไร เขาเองก็เอาแต่ใจนะ แล้วก็ใส่อารมณ์กับคุณนะคะ หุนหันพลันแล่น ต่างคนต่างไม่ยอมกัน แล้วก็งัดข้อกันนะคะ มีปัญหากันบ่อยๆในช่วงนี้ ยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆ อารมณ์เย็นๆนะคะ ขอให้มีเหตุผลแล้วก็มีสติให้มากๆ ความรักถึงจะกลับมาดีนะคะ แต่เนี้ยความคิดความรู้สึกของคุณมองว่าคุณน่ะหึงหวงหวาดระแวงเขานะ ไม่ค่อยไว้ใจเขาหรือไม่ก็คอยหาเรื่องเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะมีความหงุดหงิดก็ได้ เพราะว่าภาพไพ่คุณในช่วงเนี้ยอารมณ์หงุดหงิดบ่อยๆนะ ขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ แล้วก็มักจะหาเรื่องคนรักอยู่บ่อยๆนะคะ จนเขามีความเบื่อหน่ายไม่อยากจะเข้าบ้าน หรือไม่ก็ไม่อยากเข้าใกล้คุณเลยก็ได้นะคะ คุณอาจจะหึงหวงหวาดระแวงว่าเขา ออกนอกบ้านไปมีใครกลับดึกกลับดื่นนะคะ หรือไม่ก็อาจจะกลับบ้านไม่ตรงเวลานะคะ คุณก็คอยถามไถ่คอยจู้จี้จุกจิกกับเขามากไป เขาเขาก็เลยเหมือนกับว่าเบื่อหน่ายคุณนะคะ แล้วก็ความคิดความรู้สึกของเขาอะอยากมีความเป็นอิสระภาพเสรีภาพ ไม่ต้องการให้คุณมาบีบบังคับเขานะคะ เพราะว่าภาพไพ่อะจิตใจเขาอะชอบสนุก รักสนุกสนานนะ และบางคนอาจจะเดินทางบ่อยก็ได้นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่อ่ะ คุณก็เลยมีความหวาดระแวง ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคุณน่ะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะคะ คุณรักครอบครัวนะ อยากให้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ แต่เนี้ย ความสัมพันธ์ของคู่คุณนะสิ เขามีความเบื่อหน่ายคุณนะ เห็นไหม เขาอยากอยู่เงียบๆ เก็บเนื้อเก็บตัวหรือไม่ก็อยู่ห่างๆคุณไว้นะคะ ไม่อยากเข้าใกล้เลยนะคะ เพราะว่ากลับบ้านทีไรคุณก็คอยถามไถ่จู้จี้จุกจิกเขา แล้วก็คอยวุ่นวายเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวเขา เขาก็เลยเหมือนกับว่าเบื่อหน่ายนะคะ มีความเอือมระอา ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้ตัวว่าผิดนะ คุณอาจจะขอโทษเขาก็ได้นะครับ ในภาพไพ่เนี่ย ลักษณะเหมือนกับว่าคุณรู้ว่าคุณผิดที่จู้จี้กับเขามากเกินไป แต่ลักษณะเหมือนกับว่า เขาอะอยากอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ ยังไงก็ขอให้เวลาเขานิดนึงนะ ขอให้เขาอยู่แบบเงียบๆ หรือไม่ก็ให้เขามีเวลาเป็นส่วนตัวบ้างนะคะ ความรักก็จะกลับมาดีนะคะ ขอให้มีความเข้าใจ หรือบางคนถ้าอยู่ห่างไกลกัน ก็ขอให้ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเป็นการดีที่สุดนะคะ ขอให้คุณรู้จักเคารพในการตัดสินใจของคนรัก แล้วก็พยายามให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว หรือบางคนถ้ามีปัญหากันไป ถามว่าจะมีการกลับมาไหม มองว่ายังไงก็กลับมานะคะ อันนี้เราไปดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักล่ะ กรณีพิเศษ สำหรับมือที่สามนะคะ ความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ เราก็ไปดูภาพไพ่ของคนรักคุณ หรือว่าเขาคนนั้นที่คุณคบหาดูใจอยู่นะคะ ตัวตนของแฟนคุณมองว่าเขาว่าเป็นคนรักสนุกแต่ไม่ชอบความผูกพัน และมีการเดินทางบ่อยนะคะ ไม่ค่อยให้ใครมาบีบบังคับหรือไม่ก็ คอยจับเขานะ ภาพไพ่ไปเนี่ย เหมือนกับว่าเขาว่าค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ เหมือนกับว่าความรักครั้งเนี้ยระหว่างคุณและเขาอะเป็นรักที่มีเงื่อนไข แล้วก็ค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมนะ และอีกอย่างหนึ่งตัวตนของเขาว่าเป็นคนเจ้าชู้ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ไม่ค่อยย่ำอยู่กับที่เท่าไหร่ คล้ายๆว่าไปเรื่อยๆนะคะ มีความเจ้าชู้อยู่นะ แต่เนี้ยก็ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือเปล่านะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าตัวตนของคุณเป็นเช่นไร มองว่าคุณอยู่ในระหว่างการตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอายังไงดี คุณก็ลังเลสงสัยไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่ในขณะนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณต้องการติดต่อเขาไปในช่วงนี้อาจจะติดต่อไม่ได้นะคะ มองว่าคุณพยายามติดต่อเขาไปนะ แต่ติดต่อไม่ได้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าความคิดความรู้สึกของเขานั้นอาจจะมีใครอื่นที่นอกเหนือจากคุณ หรือเขาอาจจะมีคู่มีครอบครัวมีคนรักของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าภาพไพ่ลักษณะเหมือนกับว่าคนสามคนนะคะ ที่อยู่ในใจเขานะ อาจจะไม่ใช่คุณคนเดียวก็ได้นะคะ ในบางครั้งอาจจะติดต่อได้ ในบางครั้งอาจจะติดต่อไม่ได้ ก็เป็นเพราะว่าเขาอาจจะอยู่กับใครคนอื่นนะคะ หรือไม่ก็อยู่กับครอบครัวของเขาก็ได้ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณนะคุณก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขานะ ในบางครั้งคุณก็เป็นฝ่ายพยายามเพียงฝ่ายเดียวนะคะ โดยที่เขาไม่พยายามทำเพื่อคุณเลยนะคะ คุณก็เหนื่อยเปล่า ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าเขาไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณคนเดียวนะคะ เห็นไหมค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ คล้ายๆว่าเขามีใครอื่น เข้ามาในชีวิตของเขาหลายคนนะคะ เพราะว่าแปดไม้เท้าอ่ะเขามีตัวเลือกเยอะนะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคุณ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ได้ได้หนึ่งดาบมีปัญหาเยอะนะ ความสัมพันธ์ของมือที่สามนะ ปัญหาเยอะเลยนะคะ ที่คุณจะต้องแก้ไขหรือไม่ก็สะสางให้เสร็จสิ้นนะคะ เหมือนกับว่า ความรักของคุณในครั้งนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะรักเขามากมายเกินไปนะคะ แต่เขาอ่ะไม่ค่อยใส่ใจคุณนะ เป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีคนอื่นหรือไม่ก็มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ นานๆอาจจะมาหาคุณที หรือไม่ก็อาจจะติดต่อบ้างไม่ติดต่อบ้างนะคะ คุณก็เลยกังวลใจ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าภาพไพ่คุณรักเขาคุณก็ต้องอดทนต่อไปแล้วก็ต้องสู้ให้ได้ด้วยใจที่เข้มแข็งนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ